คุณมีลุ้นรางวัลบัลลงดอร์นี่ นักข่าวเปิดคำถามพร้อมกับยื่นไมค์ให้นักเตะคนหนึ่ง เปล่าหรอกครับ ตอนนี้เราแค่กำลังดื่มด่ำกับบรรยากาศแชมเปี้ยนส์ลีก เดี๋ยวฟุตบอลยูโรก็ถึงแล้ว ผมจะไปรายงานตัวกับทีมชาติฝรั่งเศส ผมคาดหวังจะคว้าแชมป์รายการนั้นเหมือนกันนะ ทั้งหมดคือประโยคที่นักเตะคนนั้นตอบกลับอย่างถ่อมเนื้อถ่อมตัว เกริ่นมาแค่นี้ต่อให้ไม่บอกหลายคนก็พอจะเดาออกว่าใคร ใช่แหละครับเรากำลังพูดถึงเอ็นโกโลกองเต้เพราะหนุ่มสุดฮอตที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมานี้ หันไปทางไหนก็มีแต่กองเต้ กองเต้แล้วก็กองเต้ ก็แหงล่ะฟอร์มในสนามสุดยอดระดับคว้า Man of the Match แถมหลังเกมคนฟุตบอลยังมีการพูดถึงความเป็นไปได้ของกองเต้กับบอลลงดอร์อีก จะไม่ให้เอ็นโกโล fever ได้ไง หากแต่ท่ามกลางจุดสนใจและแสงสปอตไลท์กองเต้ก็ยังเป็นกองเต้คนเดิมเสมอ จังหวะหนึ่งช่วงท้ายเกมแกโดนตัดฟาวล์กลางสนาม ปกติทีมนำอยู่แล้วมาได้ฟาวล์แบบนี้ นักเตะไม่น้อยเลือกจะนอนเจ็บ ถ่วงเวลาต่ำๆก็นาทีครึ่งนาทีละสำหรับกองเต้ ตอนแรกดูเหมือนว่าแกกำลังสองจิตสองใจจะลุกหรือนอนต่อดีนะทว่าที่สุดแล้วจิตใต้สำนึกคงประมวลผลว่าไม่ใช่อ่ะ แกล้งเจ็บทั้งที่ไม่ได้เจ็บนี่มันจั๊กจี้ยังไงไม่รู้ งั้นเอาเป็นว่าลุกขึ้นมาเล่นให้จบดีกว่า ประเด็นคือช็อตต่อเนื่องกล้องโฟกัสไปที่เอ็นโกโล ความน่าเอ็นดูก็เกิดขึ้นครับ เมื่อพี่เต้ยิ้มแก้เขินตัวเองอยู่นานสองนาน สลับไปหลังจบเกมเป็นภาพคุ้นตาที่นักเตะทีมแชมป์จะฉลองกันอย่างสุดเหวี่ยง แต่หากคุณหวังจะเห็นกองเต้กระโดดโลดเต้นเหมือนคนอื่นๆนี่ฝันไปได้เลย จะมีก็เพียงเจ้าตัวค่อยๆเดินไปกอดคนโน้นทีคนนี้ที เรียบง่ายไม่หวือหวา แต่มีความสุขตามแบบฉบับเอ็นโกโล จากตรงนั้นตัดไปยังช็อตที่ควรจะตื่นเต้นสุดกับการรับเหรียญรางวัลและต้องเดินผ่านถ้วย นักเตะเชลซีเกือบทุกคนบรรจงจุ๊บ trophy ฟอดใหญ่ให้หายชื่นใจทว่ามาถึงตากองเต้ พี่แกขอแค่ลูบๆแต่แต่นิดหน่อยก็พอแล้ว ความน้อนต่อมาตอนกัปตันเดฟชูถ้วยแชมป์คือเพื่อนๆแย่งกันอุ้มพี่เต้นี่แหละ โดยความที่ตัวเล็กสุดในทีมบวกกับใครๆก็รัก กองเต้จึงกลายเป็นเป้านิ่งให้คนนั้นคนนี้ผลัดกันอุ้ม โดยเฉพาะซูม่านี่อุ้มกูเป็นลูกเลย และที่ขาดไม่ได้กับภาพชูถ้วยเดี่ยวๆกับเขาบ้าง เอ็นโกโลกองเต้กล่าวครับว่าผมรู้สึกเหลือเชื่อมากๆกับถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีก นี่คือรางวัลตอบแทนการทำงานหนักของสมาชิกทุกคน ขอบคุณแฟนบอลสำหรับการสนับสนุนที่ยอดเยี่ยมตั้งแต่วันแรกจนถึงวินาทีสุดท้าย จบด้วยโมเมนต์ประทับใจของเจ้าลูกชายคนเดิมที่ไม่ว่าจะทำสิ่งยิ่งใหญ่มามากมายขนาดไหน แต่ใดๆก็ไม่เท่าการได้นำความสำเร็จกลับไปกอดผู้หญิงคนหนึ่งพร้อมกับบอกเธอคนนั้นว่าผมทำได้แล้วนะแม่ ทั้งหมดคือความน่ารักของเอ็นโกโลกองเต้ในเกมนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ ก็เพราะนายคือกองเต้คนเดิมอ่ะเนอะ เออ อีกอย่างเกือบลืมอธิบายเรื่องน้อน จากข้อมูลน้อนแปลงเสียงมาจากคำว่าน้อง ใช้เรียกสิ่งมีชีวิตที่น่ารักน่าเอ็นดูสำหรับมนุษย์อย่างเอ็นโกโลกองเต้ ส่วนตัวผมเรียกน้อนได้หมดหัวใจเลยนะ